รงประเด็นชัดเจนมากๆ เห็นไหมคะว่าเราอะค่ะเจริญเติบโตและมีคนติดตามแม่มดออนไลน์มากมายและคุณสามารถสร้างทีมขยายธุรกิจได้ชัดเจนตรงประเด็นและข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้าย ลูกไฟมาโอ้โหเหมือนส่งสัญญาณนะคะจริงไหมคะพี่แคทบอกว่าจริงค่ะเขาเลือกแม่ทีมที่ชัดเจนนี่ค่ะสายไลฟ์สดที่สร้างทีมเลือกคนชัดเจนและน้องลุงก็บอกว่าจริงเราอยู่กับใครเราต้องการความชัดเจนเหมือนอยู่กับครอบครัวหรือสามีเราก็ต้องความต้องคู่รักใช่ไหมคะต้องการความชัดเจนการทำธุรกิจหรือการไลฟ์สดคนที่มาส่องเรามาทำธุรกิจแล้วมีฐานแฟนคลับนะคะก็คือความชัดเจนหรือเราขายของขายสินค้าสินค้าเราค่ะเขาเรียกว่าโห คุณภาพ ชัดเจนและตรงประเด็นเรื่องของสุขภาพตรงประเด็นในการเขาเรียกว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาของทุกคน จึงสร้างและขยายได้จริงไหมคะการไลฟ์สดก็เหมือนกันค่ะและหัวข้อของของครูกระแตก็คือสามสิ่งที่ควรทราบ ในการไลฟ์สดเพื่อสร้างทีมนะคะในการสร้างทีมก็คือการไลฟ์สดที่แบบ ชัดเจน สองคือตรงประเด็นและข้อสามท่านขอแชร์อีกคนละหนึ่งแชร์นะครูขอแชร์ของตัวเองด้วยแล้วก็ให้ทุกคนนะคะกดปุ่มแชร์ให้ไปลงกลุ่มต่างๆนะใครอยู่จังหวัดไหนพี่จิ๋มอยู่จังหวัดมหาสารคามแชร์ลงกลุ่มจังหวัดมหาสารคามค่ะให้ คนปักหมุดนะคะทักร่วมธุรกิจกับพี่จิ๋มปัญจทรัพย์ได้เลยน้องลูกอยู่นครราชสีมานะคะแชร์ลงกลุ่มฝากเบอร์โทรได้เลยค่ะให้คนทักร่วมทำธุรกิจกับน้องรุ่งสิริเพ็ญผู้มากความสามารถและก็พี่แคทฟอร์เคสพี่แคทฟอร์เฟสคุณจะรีบไปถึงไหนเนาะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็น้องวีรนุชอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะแล้วก็มีใครอีกบ้างเอ่ย โอ้ครูเห็นเยอะคนคนใหม่เยอะแล้วก็เรายอดวิสตอมครูเดือนนะคะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะแต่จริงๆแม่มดออนไลน์เรา ออนไลน์ไปทั่วโลกจริงไหมคะแชร์ไปที่ไหนจังหวัดไหนประเทศไหนทุกคนเห็นเราหมดนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญนะคะข้อที่สามครูรีบนะคะครูรีบให้ทุกคนนะ เขาเรียกว่าแม่มดออนไลน์เร็วคือรวยเรารีบทำนะคะรีบสำเร็จเพราะว่าครูนุชยังมีครูนุชนะคะโค้ชนุชแม่มดนุชวีรนุชเนี่ยค่ะยังมีลูกที่ต้องดูแลจริงไหมคะเรารีบรวยรีบสำเร็จนะคะพี่จิ๋มเป็นเจ้าของธุรกิจที่มหาสารคามโอ้โหเป็นนางยี่สิบสี่ สามสิบหกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะได้มีเวลาใช้ชีวิตอิสระนะคะ ไปช่วยเหลือผู้คนนะคะหลายคนเขาอยากมีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการจริงไหมคะพี่จิ๋มลงพื้นที่ น้องรุ่งสิริเพ็ญบอกว่าแชร์แล้วค่ะในขอบคุณมากนะการแชร์คือการให้และการแบ่งปันและก็เป็นการ